วันนี้จะนำท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับผู้ใช้สารอาหารกับการดูแลสุขภาพนะครับ ท่านมีปัญหาสุขภาพคือเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นครับหรือว่ากระดูกทับเส้นที่คนรู้ ทรมานขนาดไหนนะไปผ่าตัดมาแล้ว2 ครั้ง ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนั้นมาชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวหัสยาพรหมเดชค่ะ อายุ 35 ปีค่ะ
ครับ
มีปัญหาคือ
อยู่ที่จังหวัดไหนครับอยู่ที่
อ๋อ อยู่จังหวัดลำปางค่ะ
จังหวัดลำปางครับ มีปัญหาสุขภาพคือ
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะมีอาการปวดหลังร้าวลงขาซ้ายอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เคยผ่าตัดมาแล้ว2 ครั้งอะค่ะ
ครับ
อาการก็ไม่ดีขึ้น
ใช้เงินเยอะไหมผ่าตัด
โอ้ผ่าตัด2 ครั้งก็หมดไป200,000 กว่าบาทอะค่ะ
ครับนะฮะแล้วผ่าตัดมาแล้วเป็นไงครับ เรา ดีขึ้นระดับไหนต้องกินยาอยู่ไหมหรือว่าหายเลย
ไม่ <laughs> ต้องทานยาและทำกายภาพอยู่ตลอดระยะเวลาที่หลังผ่าตัดมาค่ะ
เห็นว่าผ่าตัดครั้งที่สองนี่ยังปวดหนักกว่าเก่าหรือยังไงนะครับ
ใช่มีปวดเพิ่มคือปวด ร้าวมาหน้าท้องเพิ่มมาอีกค่ะจากร้าวลงขา
ครับ
ค่ะ
ทรมานไหมครับ
ทรมานมากใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะคะคือ
ครับ ครับ
แย่มากๆเลยค่ะ
ต้องกินยาก่อนนอนอ่ะวันละ1เม็ดใช่ไหมฮะ
ค่ะต้องกินยา
วันละ1 เม็ดเหรอ
วันละ1 เม็ดค่ะเป็นยาแก้ปลายปวดปลายประสาทค่ะ
ครับ ครับ7 ปีแล้วใช่ไหมฮะถ้านับเวลารวมมาถึงปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ 7ปีแล้วค่ะ
ครับล่าสุดครับ นะเป็นโชคชะตายังไงไม่รู้นะครับมีผู้ใจบุญมาแนะนำครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ผลิตภัณฑ์สารอาหารนาย่าเซซามินตัวนี้ครับตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้เลยค่ะ
ถือไว้ครับ ครับแล้วทานยังไงครับ
ตัวนี้ทานวันละ
วันละ
เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดค่ะ
เช้า2เย็น2วันละ4 เม็ดครับทานไปกี่วันแล้วมีอาการตอบรับอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ทานไปประมาณ1 อาทิตย์ก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นในส่วนไหนครับที่รู้สึกว่ามันดีมันเบาขึ้นอะไร
เบาขึ้นอาการปวดร้าวลงขาซ้ายเงี้ยปวดแสบปวดร้อนนี่ก็คือไม่มีเลยตอนนี้
ไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
แค่เท่าไหร่นะ1 อาทิตย์เหรอ
1 อาทิตย์ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ทานมาได้กี่วันแล้วครับกี่อาทิตย์แล้วตอนนี้
สองอ๋อเข้า3 อาทิตย์แล้วค่ะ
เข้า 3 อาทิตย์แล้วครับอาการโดยรวมของเราตอนนี้ครับ ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยเกิน50%เลยค่ะ
เกิน 50% คิดว่าเกิดจากการทานสารอาหารตัวนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีความมั่นใจนะครับ
มั่นใจที่สุดเลยว่าสารอาหารตัวนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ
ครับจากก
ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ารที่ทรมานมาตลอดเนาะแล้วก็มาทานตรงนี้ได้ดีใครเป็นผู้แนะนำครับเนี่ย
ค่ะค่ะ ก็อาจารย์นันทกาค่ะ
อาจารย์นันทการนะอยู่ลำปางซึ่งท่านผู้นี้เป็นอย่างไรนะครับท่านสุดยอดขนาดไหนนะมาแล้วมาเปิดใจกับผลิตภัณฑ์ของเราอย่างไรนะเดี๋ยวได้พบกับท่านอีกแน่นอน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ใช่ยานะครับมันคือสารอาหารที่สกัดจากงาครับงาขาวงาดำงาม้อน3ตัวผนึกกำลังกัน สารอาหารเข้าสู่เซลล์ของเรานะครับเซลล์แข็งแรงเนื้อเยื่อแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงอวัยวะแข็งแรงร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันแข็งแรงทุกอย่างก็ดีขึ้นตามลำดับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมทุกท่านไว้นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าการแพทย์ทางเลือกครับทางเลือกสู่ทางรอดฝากกับทุกท่านไว้ขอสุขภาพดีวันดีคืนนะครับขอบคุณมากวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ